สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
บอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองสี่ประตูค่ะ ราคาพิเศษนะคะในช่วงของโปรโมชั่นนะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถกระบะไลฟ์สไตล์สำหรับทุกครอบครัวนะคะ Isuzu D-max Highlander Super Titanium สี่ ประตู สามจุดศูนย์ Ddi ค่ะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ รถกระบะสีขาวค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร กระจังหน้าโครเมียมเดิมจากศูนย์ค่ะ ชุดไฟตัดหมอกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าสี่บานนะคะ มองข้างไฟเลี้ยวพับเก็บได้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้ ขับง่าย ขับดี วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารเป็นสีดำตัดกับครีม เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เพลงมีฟังค่ะ มีบันไดข้าง มีกันชนท้าย มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนเดือนละ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ เจ็ดสิบสอง งวดด้วยกัน รถสวยมีเสน่ห์ สนใจติดต่อทักนัดดูรถสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่าน ในวันนี้สวัสดีค่ะ